สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าพ้อกันเมื่อนี้มาตามหาปู่จ่อยอ่ากกข้อครับ เอฟ ซี ครับผม เพิ่นบ่อยู่ครับอืมก็เลยได้สิได้โทรสัมภาษณ์เอาว่าเพิ่นสิไปจำพรรษาอยู่พุ่นเด้อครับเด้อทางอำเภอสีชมพูอ่าจังหวัดหนองบัวลำพูติดๆกับอำเภอชุมแพพุ่นละนะครับนะก็เลยอ่าโทรถามเอาครับ เอฟ ซี ครับผม ปู่จ่อยกกค้อสำหรับแนวทางของงวดเข้าพรรษานะครับเด้องวดนี้เป็นงวดเข้าพรรษาครับอ่างวดวันที่ สิบหก อ่ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่าเข้าพรรษาพอดีครับพี่ผมเพิ่นสิบ่ได้ไปไสมาไสบัดนี้นะครับว่าก็สิได้โทรอ่าติดต่อหรือว่าสอบถามหรือว่าขอแนวทางจากปู่เช่นเคยครับ เอฟ ซี ครับผมก่อนสิเข้าไปชมคลิปของปู่จ่อยกกข้อ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี กับผมมักกะจัดขัดกะพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานของผู้เฒ่าพารวยเนี่ยด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับอืมอ่ากดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับ เอฟ ซี ครับอืมแนวทางของปู่จ่อยสิได้ตัวใดไปฟังปู่จ่อยเพิ่นสิบอกฟังครับ เอฟ ซี ครับผม
ฮัลโหล
ครับนมัสการครับปู่ครับ
เออเจริญพรฝนตกว่ายังพอหน่อย
อันเมื่อนี่บ่มีฝนแม่ปู่อยู่ทางนี่
อืม
ลูก
ก็หมูไม่เจอเนาะ
ครับผมอากาศดีอยู่ปู่
เออ
อืม
ไปแต่มาแล้วไปฮอดพุ่นไปฮอดลุงบอกไว้
อันอยู่ในวัดนี่ล่ะปู่
อืม
อยู่ในวัดล่ะก็เลยว่าอ้าวปู่ไปจำพรรษาอยู่หม่องใหม่น่ะตัวนี่ว่าสนอก
อืมไอ้
เป็น
มาหลายเมื่อเนาะ
ครับผมเป็นจังไหนปู่อยู่ทางพุ่นคือได้ย้ายไปวัดไปปู่
ก็ มาละรักกันก็ได้
ครับผม
เออพออยู่พอ
ไป ไปอยู่ไหมนี่ฝันดีป่ะปู่
อ๋อฝันก็จังไหนอ่ะตอนเราจะยิ่งละนั่งสามรอบมายิ่งนะสามรอบมา
ฮะ อันมีอันซุ่มแม่ยิ่งเพิ่นนั่งสามล้อไปหาปู่บ่
เออ
โอ้เพิ่น
ฝัน
เพิ่นนำไปหาปู่อยู่วัดพุ่นติปู่
เออ
ไปไปเยี่ยมไปยามปู่ติครับ
เออเออมากอะไอ้พยายามก็เอาปากเรียกว่าหมดละ
โอ้ครับผมอืม
มันมันว่ามันไฟโซ่ไปเตะโซ่ตัวกัน
ครับผม
มาอายุสี่ร้อยแปดสิบนะอายุเพิ่นอ่ะ
โอ้โธ่อันผู้
สี่ร้อยแปดสิบ
ผู้มาหาปู่นั่นบ่
สี่ร้อยแปดสิบแมน
อืม
มาได้สี่สิบเอ็ดเมื่อ
โธ่
นั่งรถสามล้อมาดิ
ครับผม
สามล้อสามคัน
สามร้อยสามคัน
เออ
โอ้ไปแม่นซุ่มคนหรือซุ่มผีปู่ไปหาปู่
ก็สิปีคนละยาวละมา
โอ
ครับตัว้โน้ตครับตัวโน้ตคนละ
ครับโอ้แห่งว่าปู่ไปไสนี่เพิ่นตามไปหันตัวนี่
แม่แม่พอพอเป็นละ
ครับผม เออ
เป็นพุ่มเป็นพุ่มมาลิ้นพอพุ่มมาลิ้น
โอ้
ยาว
ครับผมอืม
เอาปลาใหม่ดิ
โอ้เอาปลาไปฝากปู่อีกแล้ว
เออเอาปลา เออปลามีเก็ด
โอ้
มีเก็ดมีแปดนะปลา
ครับผมโอ้ซุ่มปลาคอปลาเข็งปลาขาวท่านบอก
เออปลาปลาปลาลูกไปเก่งเขาเนี่ย
อืม ครับผมอืม
ก็เลยบอกว่าเอาตัดดีให้ดีๆนะเนี่ยนะ
เออ
ผมคิดหลอกไปแล้วว่า
ครับ
บอกแล้วก็จะกลับไปแล้วขนาดผมเลยให้ได้เขียนไปเนาะ
ครับ
สี่ศูนย์แปด
โอ้
มักเลยสี่เอ็ดเมื่อสี่หนึ่ง
ครับ ตัวไหนก็ปู
สี่ศูนย์แปด
ครับ
กับสี่หนึ่งเด้อ
สี่หนึ่ง
เออสี่หนึ่งเป็นมาได้สี่สิบเอ็ดเมื่อ
ครับผม
นางรถสามล้อมาสามสามขั้นสามสามขั้นละ
ครับ
เอาป๋าใหม่
อืม
สามสามกับเจ็ดสามเด้อเรียงรางเด้อ
โอ้ล่างนี่สามสามกับเจ็ดสาม
แค่นั้นแหละ
อืม
ประมาณสามขั้นสามสาม
ครับผม
ป๋าใหม่ป๋าใหม่
อืมอันนี้เป็นเลขล่างอืมอันอายุเพิ่นสี่ร้อยแปดสิบปีว่าที่ปู
แมนสี่ศูนย์แปด
ครับ
มาแล้วมาได้สี่เอ็ดเมื่อ
เออมาได้สี่
นะสามรอบมาสามขั้น
ครับผม
เอาป๋าใหม่
เออ
ป๋าใหม่ที่กลับรอกว่าหน้ามา
ครับ
บอกแล้วกันครับกลับไปถูกในเด้อพูดเนาะ
เออ
เอาฝันเนาะ
ครับ
ไปมาไหนมันสิมาเหรอจะสิมาอยู่แต่นี่ละสี่ศูนย์แปดนี่ละ
อืม โอ้สี่ศูนย์แปดนี่บ่ปู
อ่า
อืมเพิ่นว่าอายุเพิ่นได้สี่ร้อยแปดสิบปีว่าติ
แต่เด้อ แม่น
เออ
สี่แปดศูนย์
ครับผม เออมาได้สี่สิบเอ็ดมื้อแล้ววะที่ปู่
เออสี่ศูนย์แปด แม่น
อืม
ออกจาก สามรอบมันตัวถึงฮอดรอบมันก็จีบอ้าไป
ครับ
ต้องรับนะ
โอ้ขี่สามล้อมาสามคัน
แม่น
ปู่ก็เลยว่ามันเป็นสามสาม
แม่น
ครับผม อันเจ็ดห้านี่เด้เจ็ดสามเด้ปู่ไม่หยัง
เจ็ดสามปลาเด้
โอ้ เออ เออ
สามแล้วเจ็ดสามแค่นั้นนะ
ครับผมโอ้มันเป็นเอ่อเจ็ดสาม
ปลาเจ็ดปลามีเจ็ดแปดไปเทิงแล้ว
ครับผมอืม
อ่ะ อันนี้วน
เจ็ดสิบสาม เอ่อ
เอ่อ
วงกลมนี่วงกลมเจ็ดสามบ่ปู่
เอาอ่าเจ็ดสามก็ได้
ครับ
เรียกผลเรียกทางเนอะ
ครับผม
เรียกผลกันตัวนี้ละ
เอ่อ
สี่ศูนย์แปด
ครับผมอืม เม็ดเดียว สี่ศูนย์แปดอ่า เพิ่นมาแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิกลับอันบ่ปู่
เออครับปฏิมันกลับตัวไหนซะละเออมันสิมากลับอ่าเจ็ด สามห้า
เออเห็นไหมว่าสิกลับเจ็ดสามหรือสี่หนึ่งนี่บ่ปู่
แต่อันแล้วถ้าคนสิกลับมา
ครับผมอืมอืม เอา เลขสามตัวครับพี่เสียผม อ่า
บอกผู้มาไปเข้ามาหาหน่อยเด้อ
ครับผม
ปัจจุบันอยู่เนาะ
ครับ
เออบอก
สี่ศูนย์แปดอ่าสามตัวนะครับนะสี่สิบเอ็ดมือ อ่าเพิ่นมาได้สี่สิบเอ็ดมือส่วนสีประหอดปูวสันครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าปูเพิ่นก็เลยบอกว่า อัน อ่าคามันเป็น สี่หนึ่งนาะครับนะส่วนสามล้อเพิ่นขี่มานี่ครับ เอฟ ซี ครับผม ขี่สามล้อมานะครับสามคันนะครับเนาะ เอาปลามาว่าสันปลามันก็มีเจ็ดว่าสันว่าครับ เอฟ ซี ผมก็เลยมีสามเจ็ดกับสามสาม นะครับ เอฟ ซี ครับส่วนสามตัวบนสี่ศูนย์แปดหรือว่าแปดศูนย์สี่กลับไปกลับมาเด้อครับเด้อเพิ่นบอกว่าเพิ่นกลับครับ เอฟ ซี ครับผม เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับว่าปู่จ่อย เปลี่ยนไปไหมล่ะครับ เอฟ ซี ครับผมปู่จ่อยสีชมพู
เออ
<laughs>
ใจใจว่าว่าสิว่ากัน
ครับผม
เอาว่า
ครับเพราะว่าเพิ่นย้ายไปอยู่อำเภอสีชมพูแล้วนะครับเนาะก็เลยปู่จ่อยสีชมพูครับเปลี่ยนจากกกคอเป็นสีชมพูครับ
กันนี่
เอฟ ซี ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณปู่หลายครับผมสวัสดีครับ
เอาบ้านบอกเอาไว้
ครับผม